คุณไปเก็บเงินค่าอาหารกับผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ แล้วห้ามยื่นบิลเนี้ยให้ฉันเด็ดขาด เข้าใจไหม เพราะผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นเพื่อนของฉันเอง ที่เราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ตอนนี้เขาเจอปัญหาชีวิตอยู่น่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตกงาน ปัญหาเรื่องหนี้สิน แล้วตอนนี้ฉันเพิ่งหางานใหม่ให้เขาทำ ฉันไม่อยากให้เขาต้องมาลำบาก เรื่องค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆพวกนี้เลยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้คุณก่อน500 บาท ส่วนอีก300 บาท คุณก็ไปเก็บกับเขานะ
คุณผู้หญิงครับ ในเมื่อคุณผู้หญิงก็จ่ายไปตั้ง500แล้วเหลืออีกแค่300ทำไมไม่จ่ายไปทีเดียวเลยครับ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณ เพราะว่าเพื่อนของฉันเนี่ยเขาชวนฉันมาทานอาหารที่ร้านนี้ ฉันคิดว่าเขาตั้งใจอยากจะเลี้ยงขอบคุณฉันนะคะที่ฉันหางานให้กับเขา เขาไม่ยอมให้ฉันจ่ายง่ายๆหรอก ฉันก็เลย ต้องแอบมาจ่ายส่วนหนึ่งให้กับคุณเพื่อลดค่าใช้จ่ายของเพื่อนฉันอะงั้นตกลงตามนี้นะคะ
อ๋อคุณครับเดี๋ยวก่อนสิครับ แต่ว่า เมื่อกี้เพื่อนของคุณ
เดี๋ยวไปเก็บเงินกับคนนั้นนะ คนนั้นเป็นเพื่อนฉัน เขารวยมาก ตอนนี้ฉันเพิ่งได้งานทำไม่มีเงินจ่ายหรอก ถ้าถึงเวลาเก็บเงินก็ยื่นบิลไปให้เพื่อนฉัน ห้ามยื่นมาที่ฉันล่ะ ฉันไม่จ่าย แล้วฉันก็จะด่าให้แกด้วย งั้นเอาอย่างนี้นะ รอให้พวกฉันกินอิ่มก่อน แล้วฉันจะเรียกเช็คบิล แล้วฉันก็จะแกล้งทำเป็นเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจ แกก็ยื่นบิลไปให้เพื่อนฉัน แล้วก็จ้องหน้าจนกว่ามันจะจ่าย ห้ามยื่นมาให้ฉันล่ะ เข้าใจไหม จี๊บ อาหารร้านนี้อร่อยมากเลยนะ แล้วนี่แกมากินบ่อยไหม
ก็มากินเป็นประจำนั่นแหละ เดี๋ยวไว้วันหลังเรามากันใหม่นะ
แล้วนี่อิ่มหรือยัง เดี๋ยวฉันเรียกเช็คบิลเลยนะ น้องคะ เช็คบิลค่ะ
เก็บกับคนนี้แหละ คุณลูกค้าครับ ทั้งหมด300 บาทครับ
300ใช่ไหม
ครับ
โอนแล้วค่ะ
คุณลูกค้าครับ ทั้งหมด300 บาทนะครับ
คุณไม่เห็นเหรอคะว่าฉันมากันสองคน ค่าอาหารก็ต้องหารสองสิ จี๊บแล้วนี่แกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ แกก็รู้นี่ว่าช่วงนี้ฉันลำบากเพิ่งได้งานทำ หรือว่าแกจะให้ฉันจ่ายคนเดียวล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก งั้นเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ย ฉันจ่ายเองก็ได้ เรียบร้อยนะคะ
ครับ เข้าแล้วครับ
น้องคะ เดี๋ยวช่วยห่ออาหารที่เหลือให้ด้วยนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
อิงฟ้า พอดีว่าฉันมีธุระต้องไปทำต่อน่ะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ
จ้ะ เดี๋ยวจิ๊บไปทำธุระเลยนะ
เดี๋ยวจัดการให้นะครับ
รีบๆหน่อยนะ
คุณ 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 เดี๋ยวก่อนสิครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าทำไมเมื่อกี้คุณถึงไม่อธิบายเรื่องทั้งหมดให้กับเพื่อนของคุณฟังล่ะครับ ดูสิ คุณดีกับเขาซะขนาดนี้ แต่เขากลับไม่เห็นค่า ไม่รู้ตัว แถมยังมาทำนิสัยไม่ดีกับคุณแบบนี้อีก ผมว่าแบบนี้คุณถูกเอาเปรียบมากเลยนะครับ หรือไม่เดี๋ยวถ้าคุณออกจากร้านผมไป ผมกลับไปอธิบายให้เพื่อนของคุณฟังให้เข้าใจก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ ฉันจะถือว่าเงิน650 บาทเนี่ยทำให้ฉันเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวของเพื่อนฉัน แค่นี้มันก็คุ้มแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวฉันต้องไปซื้อชุดทำงานใหม่หน่อยนี่ โทรหาจิ๊บดีกว่า อิงฟ้า ฮัลโหลจิ๊บ เดี๋ยวฉันต้องไปซื้อชุดทำงานใหม่น่ะ แกไปเดินช้อปปิ้งเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ต้องขอโทษด้วยนะอิงฟ้า ฉันคงไม่ว่างจะไปเดินช้อปปิ้งกับแกอีกต่อไปแล้วล่ะ แค่นี้นะ
เอ้า จะรีบวางไปไหนเนี่ย
เพื่อนแบบนี้ บล็อกทิ้งดีกว่า
เฮ้ย ทำไมโทรไม่ติด
คุณไปเก็บ
จิ๊บ จิ๊บ จิ๊บ
ชน
นี่ พี่ทำแบบนี้หมายความว่ายังไงดึกดื่นป่านนี้แล้วทำไมยังไม่กลับบ้าน กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ายังไม่ลุกจากเก้าอี้งั้นเราก็เลิกกัน
เออ เลิกก็เลิกเว้ย อย่าได้ยิ่งดี
นี่พี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ก็เออสิเอาแบบนี้แหละ ไปหย่ากันพรุ่งนี้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
ฉันตาไม่ดีเองที่เลือกคนอย่างพี่ พ่อฉันก็เตือนแล้วว่าไม่ให้แต่งงานกับพี่ฉันผิดเองที่ไม่ฟังพ่อ ได้แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
เออ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าใครจะเป็นคนเสียใจก่อน ใครเสียใจแล้วเป็นคนมาง้อใครก่อนนะ คนนั้นเป็นหมาเว้ย
โซ่
เสียลมว่ะมาชนชนชน
นี่โซ่ มึงพูดกับเมียเกินไปนะเว้ย กูว่ามึงนั่นแหละที่ต้องเป็นหมา
เฮ้ย มึงพูดแบบนี้ได้ไงวะโย มึงไม่รู้หรอกว่าเมียกูมันเป็นแบบไหน ทุกวันนี้นะเว้ย มันรังเกียจที่กูเป็นคนจน กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามันทำไมต้องมาแต่งงานกับกูทั้งที่กูจน ผู้หญิงแบบนี้นะ อย่าให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
นี่โซ่ พูดอย่างกับว่าตอนที่เขาเลือกมึงแล้วเขาแต่งงานกับมึง มึงรวยมากมั้ง
อิงฟ้า แกดูสิ ผู้ชายของแกมาโน่แล้วนั่นน่ะ
โซ่ นี่มึงให้กูแต่งตัวแบบนี้นี่กูอึดอัดมากเลยนะเว้ย
เออน่ะ ก็ร้านเช่าเสื้อผ้ามันมีแต่เสื้อตัวใหญ่กางเกงตัวใหญ่กูใส่ไม่ได้ มึงก็แต่งตัวดูดีแทนกูหน่อยสิ คนนั่นแหละแฟนกูใส่เสื้อขาว
โห
อิงฟ้า ฉันขอถามแกจริงๆเถอะ ไอพี่โซ่มันมีดีเลยนักหนา ทำไมแกถึงหลงมันหัวปักหัวปั๊ม ดูสิ จนก็จน แถมยังสกปรกอีกต่างหาก อี
นี่จี๊บ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รวย แต่เขาก็นิสัยดีมากเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนตลก แต่งตัวบ้าๆบอๆ แต่เวลาที่ฉันอยู่กับเขา ฉันมีความสุขมากเลยนะ
อืม มันก็ตามใจแกก็แล้วกัน
แฟนมึงจริงเหรอวะ
เออ ไป
มึงนี่โชคดีมากเลยด้วย ได้แฟนทั้งสวยแล้วก็รวยขนาดนี้
เออน่าไป
โอเคไป
อิงฟ้า อิงฟ้า แล้ว ออกมาแบบนี้บอกแม่หรือยังไงอิงฟ้า
ไม่บอกค่ะ
แต่ว่าเราคุยกันแล้วนะ ว่าเราจะอยู่ด้วยกันต้องบอกแม่ก่อน
จ้ะ ฉันพร้อมที่จะไปอยู่กับพี่แล้ว
จริงนะอิงฟ้า พี่สัญญา ว่าพี่จะดูแลอิงฟ้าให้ดีที่สุด
นี่ แล้วแหวนอะแหวนมั่นอยู่ไหน
นี่จิ๊บ เดี๋ยวพี่โซ่เขาทำงานเก็บเงินได้ เดี๋ยวเขาก็ซื้อแหวนให้ฉันเองแหละ
ใช่ใช่ใช่ อิงฟ้า พี่สัญญา ว่าพี่จะซื้อให้อิงฟ้าแน่นอน
ค่ะ
ไป เรากลับบ้านกันเถอะ
ฉันไปก่อนนะจิ๊บ
ไปโย
ดอกฟ้ากับหมาวัดชัดๆเพื่อนกู นะครับ
แต่โยมรู้ไหม ว่าตอนที่กูแต่งงานใหม่ๆกับมันเว้ย มันไม่ได้เป็นคนที่ขี้บ่นจ้ำจี้จ้ำไชแบบนี้นะเว้ย
นี่โซ่ กูจะบอกอะไรให้นะ เหตุผลที่ผู้หญิงเขาเป็นแบบนี้ ก็เพราะเขารักและเป็นห่วงมึง ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้กลัวความลำบากหรอกนะ แต่สิ่งที่เขากลัวคือ กลัวว่าผู้ชายอ่ะจะไม่จริงใจจะไม่ซื่อสัตย์ต่อเขามากกว่า
ไอโย มึงเคยได้ยินคำโบราณว่าไว้ไหม สามีคู่ภรรยา เวลามีคนใดคนหนึ่งที่นิสัยไม่ดี คนนั้นก็จะนิสัยไม่ดีตามไปด้วยนะเว้ย ตอนนี้เมียกูเป็นคนขี้บ่น ชอบหาเรื่องทะเลาะกันบ่อยมาก จ้ำจี้จ้ำไช อีกหน่อยนิสัยกูก็จะเหมือนมัน และลูกกูด้วย ผู้หญิงแบบเนี้ยเลิกไปเถอะ
ไอ้โซ่ คำโบราณเลยของมึงวะ ก่อนที่มึงจะไปเชื่อคำโบราณนะ มึงย้อนกลับไปดูตัวเองก่อนไหม อิงฟ้าเขาเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบคนหนึ่งเลยนะ ทั้งสวย ทั้งมีเงิน แต่กลับมาเลือกคนจนๆอย่างมึง ก็เพราะว่าเขารักมึงไง เป็นทั้งเมีย อุ้มท้องให้ลูกมึงด้วย แต่ตอนนี้ กลับไม่เคยอยู่ในสายตามึงเลย สำหรับกูนะอิงฟ้าเป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งเลย ไอ้โซ่มึงรู้ไหม ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของผู้หญิงคืออะไร
คืออะไรวะโย
คือทั้งที่มีสามีอยู่แล้ว แต่กลับไม่ได้รับความใส่ใจจากสามีเลย ไม่ได้รับการดูแล ต้องอยู่ตัวคนเดียว เริ่มคิดตามกูนะ ถ้าวันหนึ่งเขาเกือบเป็นอะไรขึ้นมาตอนที่มึงไม่อยู่มึงจะทำยังไง นี่โซ่ การที่เราเป็นลูกผู้ชายอะนะ เงิน แล้วก็เวลา ต้องให้เมียพร้อมกัน ไม่งั้นเขาจะเห็นค่าอะไรในตัวเราล่ะ จริงไหมอะ
มันก็จริงว่ะโย มึงพูดสักขนาดนี้แล้ว แปลว่ากูต้องกลับไปง้อเมียกูน่ะสิ กูแพ้เขาแบบนี้กูก็ต้องเป็นหมาน่ะสิ
แล้วมึงรักเมียปะล่ะ
เออ
ถ้ามึงรักอ่ะมันต้องยอมเป็นหมาแล้วล่ะ
เออ กูก็รักมันแหละ เป็นหมาก็เป็นหมาเว้ย
เออ
งั้นกูกลับก่อนนะเว้ย
เออ อย่าลืมหอนะโซ่
ไอ้บ้า ไอ้โรคจิต นี่แกมาตบตูดฉันทำไม แก ฉันจะแจ้งตำรวจแน่
นี่คุณ ก่อนที่คุณจะไปแจ้งตำรวจอะ
เฮ้ย เอามา
สีชมพูหวานแหววนี่ของคุณใช่ไหม
มีคิตตี้ด้วย แก ไอ้โรคจิต หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุด
ตา ตาตุยตุยตุย ตุย
ไอ้ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาให้มันได้นะเว้ย เอาให้มันได้นะเว้ย อืม เอออืมอืม อ่ะ ที่รัก กลิ่นอะไรไหม้ไม่รู้อ่ะ ทำกับข้าวอะไรไว้หรือเปล่า
ฉันก็ไม่ได้ต้มอะไรนี่
ไม่มีหรอ ทำไมผมได้กลิ่น อ่ะกินน้ำก่อนที่รัก
ค่ะ
อืมอืม อืมอืมใช่ อร่อยดีเนาะอืม อืมอร่อยดี
ฮัลโหลไอ้ผัว
อีเมียจ๋าว่าไงจ๋า
คุณอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะ
นี่คุณ เป็นไข้หรือเปล่า ไม่สบายตรงไหน ไปหาหมอประสาทได้นะ ฉันกำลังคุยกับสามีฉันอยู่ ไม่ยุ่งอะไรด้วย
เฮ้ย นี่ผมคุยกับเมียผมอยู่เนี่ย แล้วไปผิดอะไรกับคุณ
ไอ้ผีบ้า
เฮ้ย
ฮัลโหลผัวจ๋า
อีเมียจ๋า
นี่คุณ
อะไรของคุณเนี่ย
มันล้อเลียนฉันเหรอ
ฮะ ล้อเลียนอะไรคุณโอ้ย อีเมียแค่นี้ก่อนนะ โอ้ยต้องมาเจออะไรเนี่ยวันนี้ฮะมาเจออะไรเนี่ย โอ้ยปวดตับแค่นี้แหละ เฮ้ย
อิงฟ้า นี่คุณนอกใจผมไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นเหรอ
ผู้ชายคนอื่นบ้าบอเลยล่ะเพราะคุณนี่แหละโมโห
<laughs>